นี่ไป นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันที่ หาดน้ำหนาวนะครับ เรามาถึงกันแล้ว เฮ้ย ระวัง สุนัข คาบรองเท้าโอเคขนวดสุนัขดุ นวดสุนัขดุบอกระวังสุนัขคาบรองเท้า นี่เรามาตกปลากันที่ หาดน้ำหนาวนะครับโอ้โหลงยากว่ะ โอ้ เราจะเดินเลาะตรงนี้นะ เราจะเลาะตรงนี้ลงนะ โอ้โห ฮึบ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  ไม้แรกนะ เราตกกุ้งปลาหมึกกันนะ โอ้โหลมแรงมากเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะครับตอนเช้า วันนี้มาตีโย โอ้โห ลมแรง คลื่นแรงน้ำใสมากเลยนะ ข้างล่างนี่น้ำใสมาก เราเรียกว่าหาดน้ำใส โอ้ ก็จะมีปลานะเลาะตามโขดหิน ฮึบโอ้โหฮึบฮึบชึบชึบชับชึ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 บชับฮึบฮึบ โอ้โหน้ำใสมากเลย เอ๊ะทะเลมันเค็มไหมผมว่า ฮะเฟรม ติดเหรอ ติดอะไรล่ะถุงพลาสติกวะ เดี๋ยวพ่อเอาให้ เดี๋ยวพ่อเอาให้ แป๊บนึงแป๊บนึง
เหยื่อก็ลอยอยู่เนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว ติดพลาสติก มันจะเกี่ยวกับพลาสติกอะไรสักอย่างเนี่ยนะ อุ้ยเฮียลื่นวะระวังเด้อ โขดหินนี่ลื่นขนาดเด้อ
บอกแป้ง
ไหนยกแขนยกขึ้นดิ เอา นี่ <laughs> มันไม่ได้ติดโขดหิน เอาทำไม ติดกับเปลือกหอย ติดเปียกหอย
เปลือกหอย
เปียกหอย เข้าซอกเปลือกหอยพอดี เอ้พ่อตกปลาหมึกแล้วตกโยดีวะเนี่ยไอ้ตกนี่วะ ตกโยนี่นะเราต้องโยนลงไปก่อน โยนลงไปเสร็จแล้วก็ รอให้เหยื่อจม พอเหยื่อจมแล้วเราก็เจิกเลย สับเกียร์หมาเลย อันนี้เขาเรียนมาอีกทีนึงนะ ดูใน YouTube อีกทีนึง
หมดนี้แล้ว
นะ โอ้วนทะเลแล้วนะ ค่อยๆเดินไปนะระวังนะให้เดินไปนะ
พ่อตี
ตีเลยเขาอยู่ข้างล่าง พ่อโยนไป
พ่อโยน แล้วทำไมพ่อหันไปทางเนี้ย
<laughs> มี action พ่อแล้วลีลาไม่เหมือนกัน สแคตปิ้ง สแคตปิ้ง
ไม่ใช่ที่พ่ออยู่
ฮะ อะไรนะ
ปลาขึ้น
ตรงไหน
ชี้ไปเมื่อกี้อ่ะ
นี่พ่อดีไปทางเนี้ย เหรอ สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อเปล่าวะ บรรยากาศทะเล ยามเช้าที่ หาดน้ำใสโอ้โหอากาศดีมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เฟรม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 ขวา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 เฟรมขวา ขวาขวาเห็นไหม เห็นเมื่อกี้ไหม นู่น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 โอ้โหเป็นฝูงเลยครับพี่น้องครับผม โอ้นี่นี่นี่เฟรมอยู่นี่เฟรมเฟรมปลาทูปลาทู เป็นฝูงเลยปลาทูโอ้โห ปลาทูปลาทู โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอมันขึ้นนะ มันคิดเลยไปละ ติดอะไรอีกลูกระวังเด้อ ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหเร็วมากเลย
ดูเหรอ
เออเป็นฝูงเลย ปะโท ปะ
ที่ไหนอะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ เมื่อกี้อยู่เนี่ยโอ้โหเป็นฝูงเลยโอ้นี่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 กำลังเดือดอยู่นี่ดิ โอ้ดู โอ้โห มาเป็นฝูงเลยอ่ะวัดโอ้ เดือดกับปลากระสูบอ่ะเฟรม เมื่อกี้บูบไปได้ไหมดูดูดูนะที่เป็นฟองขึ้นมาเมื่อไหร่นะ นั่นแหละใช่เลยเป็นฝูงเลย พ่อไม่แน่ใจปลาทูป่ะแต่ขาวๆวะปลาอะไรไม่รู้
ภาษา
ปลาสากเหรอ โอ้โหเลาะฟังเลยว่ะ
แล้วพอเหยียดจิแล้วก็เหยียดกุ้งเลยนะพ่อ
เออเอาอย่าปูเอาอย่า ปลาหมึก ผมมากินปลาหมึกไหม อย่าโยอย่าเยอะตกปลา เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนได้ไหม พ่อต้องเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนไปตัวนั้นเนาะ ไอ้อะไรนะโอ้ยพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วทุกคน แดงปึ้งเรื่องมาเต็มฟ้านะพระทุกคน นู่นพระอาทิตย์กำลังจะออกแล้วครับผมอ้าวตะวันออกอยู่ฝั่งนี้เหรอ
อ่า
ออกอยู่นี่เหนือก็อยู่นู่นสิเฟรม
อ่า
ออก
ไม่ไม่
อยู่นี่ใต้ฮะ
ไม่ ใต้อยู่นู่น
เอาแล้วตะวันออกอยู่เนี่ยเฟรม
ใต้ทางโน้น
ออก
ทางนี้ทางเหนือ
เหนืออยู่ซ้ายเหรอ เอ๊ะหลักการพ่อนี่เหนืออยู่ขวานะลูก ถ้าที่พ่อเรียนสมัยอนุบาลมาเนี่ยลูก เหรอ
เขาก็หายากทางเหนือตะวันออกก็อยู่ทางเหนือ
อ๋อ ไหนวะเหยื่อพ่อไปไหนแล้วนี่ ใช้เหยื่อตรงนี้นะ ซื้อมาตัวละ18 บาท เฮ้ย
เปลี่ยนนั่น
เปลี่ยนเป็นไรลูก
เป็นชื่อ
เพนซิลอ้าวโอเค ความวุ่นวายมันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ค้างให้ลงด้วย
ไม่สะดวกด้วยสิ
เรียบๆ พ่อวางตรงนี้เรียบๆนะพ่อ
เดี๋ยว โอ้เนาะ ฉลาดน้อยไปหน่อย ต้องให้ลูกสอนมาแต่หอยเฟรมก่อนชอบปัญหานี่เฟรม นี่ ไปไร้สาระตรงนั้น ถ้าเฟรมจะติดเพนซิลกะ มันจะกินกว่าไอ้เฟรม เฟรมใช้ตัวนี้ดีกว่ามีน้ำหนักกว่านะ
เป็นซิ่ว เป็นซิ่ว
ตามใจนะเพนซิลที่มันได้ป่าแล้วเพราะว่านะ นี่กับเพนซิลขี้เมี่ยงนี่นะ อ้าวไปเพนซิลขี้เมี่ยง เป็นของพ่อ โอ้โหตะกี้มาเป็นฝูงเลยตกใจหมดเลย ไม่เคยเห็นเลยปลาทะเลมาเป็นฝูงนะโอ้โห ปุ๊บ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 ตัวขาวๆนั่นนะ โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเหยื่อตัวนี้ เห็นนะเขาเรียกอะไรนะเฟรม เหยื่อจิกอ่ะของพ่อเหยื่อจิกเนาะ โอ้โหนี่เหมือนน้ำทะเลขึ้นนะเนี่ย ขึ้นมาหน่อยนึง ผมก็ไม่รู้นะว่าใช้ถูกหรือเปล่านะเหยื่อจิก <laughs> ใช้ถูกเวลาหรือเปล่า เขาบอกมันจะมีเวลามัน โอ้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน ปอดทบคุณเหยื่อจิกไปถึงประเทศไทยนู่น ปั่นอย่างเดียวเนาะเดี๋ยวนี้ปั่นอย่างเดียวหมูหัวปั่นอย่างเดียว ดูอากาศไปดิโอ้โห อะไรวะ โอ้โหเฟรม เมื่อกี้อะไรกัดไม่รู้ ชึกทีหนึ่ง ตีออกทะเลใหญ่เผื่อเราจะได้ปลาใหญ่นู่น ตีไปนู่นเลย ตีออกไปหาทะเลใหญ่ ยังถ่ายก็บ่ ยังถ่ายอยู่ เอาลงไปแล้ว ลงถึงพื้นไปแล้ว อุ๊ย
อะไรพ่อ
โอ้โห ตกใจหมดเลย โอ้โห
ปลาเหรอ
โอ้โห โอ้โห กินคามือเลยนะ
ปลาเหรอ
ไม่รู้ เอา หลุดมาแล้วมั้งขาดไปเรื่อง โอ้ยังอยู่อยู่ โอ้เฟรม
อะไร
โอ้โอเคโอเคอยู่
อะไร
มันไม่มีอะไรผมพ่อนึกว่าของง้างว่ะไม่ง้างไม่ง้าง ขอโทษ ลากแป๊ดเลยคามือเลย มัวแต่ตั้งกล้องอยู่ ไม่ได้วัดไงเพราะไม่ได้วัดมันไง เดี๋ยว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 ของพ่อจะติดข้างล่างละ โอ้ ไม่ได้ดูฟ้าดูฝนแล้วกูด้วย อันนี้เหยื่อ สองพ่อลูกพันกัน เนื่องจากว่าทะเลมันแคบไปหน่อย พื้นที่ตีร้อย <laughs> โอ้ฟันกันเห็นละ ฟันกันเห็นแล้ว เอาไป
พ่อ
เลย
ฟองเหยียบพ่อ
ทำไมอ่ะ
เฟรมปูนมา
พูดไม่เอามาด้วยเหรอ
เอามาสองอัน
พูดต้องมีน้ำหนักหน่อยนะลูก เปลี่ยนเหยื่ออีกแล้วครับทุกคน อ๋ออันยาวนี่นะ อันนี้เขาถ่ายอยู่ โยนไปเลย มันไม่จมน้ำแล้วตอนนั้นโยนไปเลย
รับเลย
อันนี้โยนมาได้เลย จมน้ำเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นมาเฮ้ย โอ้ยหาว่าอาจจะตกน้ำแน่วันนี้นะมีโอกาสอยู่ ปลมผมปั๊มปุ่มปลมผมปั๊มปลมปุ่มปุ่มปลมปั๊มปั๊ม ตรงนี้ที่ยืนเขาท่าดีเลยเป็นเหลี่ยมพอดีหอเฟรมที่พ่อยืนเนี่ย เพราะปลาเก๋ามันอยู่ตรงนี้ว่ะเฟรม ปลาเก๋าอ่ะมันอยู่แถวๆไอ้โขดหินหรือเปล่าลูก
เออล้วงฝั่ง
มันเลาะฝั่งแล้วต้องตีเลาะแล้วเปล่าวะ
ตีล็อกติดหินนะพ่อ
โอ้ติดแล้วตอนเนี้ย เนี่ยพันกันเองนะ
พ่อเขาเปิดคลิปใหม่ดิเปิดคลิปกลางทะเล
อืม เดี๋ยวก่อน